มีเวลาสัก2-3 นาทีไหม ถ้าเธอไม่ยุ่งอะไร ขอฉันคุยด้วยสองสามคำ เธอรู้จักเส้นประสาทสมองบ้างไหม ฉันสรุปมาแล้วสั้นๆ อยากให้เธอจำได้จริงๆ กรุณาฟังฟังฉันให้จบ จบ จบ แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง หลับตาลงเราเห็น olfactory ที่รับกลิ่นดอกไม้ที่ได้รับจากเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง มองตาเธอจาก optic สู่ retina เอาโลกสู่ oculomotor ไปกล้ามเนื้อตาไหลลูกตากลิ้งไปกลิ้งมาหรือทำให้ลีตาไปสู่ trochlear ที่เลี้ยงกล้ามเนื้อตาแล้วก็ลงไปที่หางตา ให้สายตาบอกว่าฉัน ชอบเธอจัง ไตรเจมินัลรู้สึกจากใบหน้า ให้สมองคิดว่าจะบอกรักเธอแล้วก็เลยไม่กล้า Abducens สั่งการพอนไปยังลูกตา facial นั้นแสดงสีหน้า อย่าเพิ่งหาว่าฉันขี้หยิ่ง Auditory ช่วยส่งตัวฟังเสียง glossopharyngeal จะคอย Vagus นั้นช่วยเปล่งเสียงที่ทำให้เธอยิ้มได้ ขอให้เธอลองฟังสักนิดหนึ่ง หลับตาลงก็เห็น accessory ที่สั่งจาก medulla oblongata และไขสันหลังที่ช่วยควบคุมกล้ามเนื้อคอแล้วก็ช่วยโยกไหล่ให้มันสบายสบาย hypoglossal ช่วยรับรสจากลิ้นนี่แหละคือเส้นประสาทสมองที่ฉันอยากบอกให้เธอรับฟังได้ทำให้เธอเข้าใจก่อนที่จะเอาความรู้ทั้งหมดเหล่านี้ไปปรับใช้กันในชีวิตประจำวัน ฉันขออวยพรให้เธอ โชคดีเอ่ย ขอบคุณครับ